ตาหลิงถ่ายจะซื้อกิจการมิลาน คุณเองก็ไปเซ็นสัญญาพนันไว้ไม่ใช่เหรออย่าเว้ยถึงเขาจะเป็นนักแข่งตัวเก่งของทีมกระทิงหลิงเจิ้นตงจะได้แชมป์5สมัยแล้วไงฉันเฉินหวีก็ไม่แพ้เหมือนกันสองรอบหลังจะชนะเขาให้ได้
ทุกคนอยู่กับทีมมานานขนาดนี้ฉันจะให้คำตอบกับทุกคนแน่นอน
อ๋อ
นี่
นี่
หลังจากวันนี้ ทีมมิลานคงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นหลิงแล้วนี่คือเงินชดเชยทุกคนเอาไว้เถอะ จางฉือ นายก็เอาไปด้วยส่วนของบริษัทแท็กซี่
เอาเงินไปแล้วก็รีบไสหัวไปซะ
ใช่รีบไปเลย
พอเลยนะ พี่น้องแท็กซี่เขาก็ต้องกินข้าวเหมือนกัน
เฮ้ย
ฮะ
จางฉือ เอาเงินเร็วรีบไปเถอะ
เหรอเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ทีมกระทิงมาแล้ว ทีมที่แข่งรถที่เก่งที่สุดในประเทศ
จางฉือนายมาที่นี่ทำไม ที่นี่คือแผนกรถแข่งนะ ที่นี่คือสนามแข่ง ไม่ใช่ที่ที่คนขับแท็กซี่จะเข้ามาได้
คุณเซินนี่คือเงินประจำเดือนของบริษัทแท็กซี่ ผมวางไว้นะ
พอแล้วพอแล้ว แค่เห็นหน้านายฉันก็รำคาญแล้ว รีบไปเลย ไม่เห็นแล้วว่ากำลังแข่งอยู่ไปสิ
เดี๋ยวก่อน บ้านสันของฉันเริ่มต้นจากขับรถส่งของของวูหลิงหลังจากนั้นก็ขยายมาทำแท็กซี่จนมาถึงรุ่นฉันนี่แหละถึงได้เข้าวงการแข่งรถแผนกรถแข่งของเราก็อาศัยธุรกิจแท็กซี่เก่าเลี้ยงดูมารถวูหลิงที่พ่อฉันเคยขับยังจอดอยู่หน้าประตูเลย ทุกคนก็ขับรถเหมือนกันไม่เห็นต้องดูถูกใครเลย จางฉืออยู่ต่อก่อนสิพอดีฉันมีเรื่องจะพูด เมื่อ5 ปีก่อนตั้งแต่ที่ตำนานเทพแข่งรถหายตัวไปหลิงไถ่กับลูกชายจากทีมกระทิงก็เริ่มขยายอิทธิพลอย่างบ้าคลั่งใช้การพนันแข่งรถมาตัดสินแพ้ชนะกลืนกินทีมอื่นๆตอนนี้ ปีนี้ถึงคิวทีมมิลานของเราแล้ววันนี้ถ้าแข่งรอบคัดเลือก ที่อินบาบลุกแพ้ ทีมมิลาน จะถูกทีมกระทิงซื้อกิจการ
จะโทษก็ต้องโทษในคนขับแท็กซี่นั่นแหละทำไมแพ้ตั้งแต่รอบแรกแล้วก็มีโอกาสสู้อยู่บ้าง
มันไม่เกี่ยวกับเขาหรอกถึงเราชนะรอบแรกรอบต่อๆไปก็ยากที่จะชนะอยู่ดีทีมกระทิงมีหลิงเจิ้นตงอัจฉริยะ
ตาหลิงถ่ายจะซื้อกิจการมิลาน คุณเองก็ไปเซ็นสัญญาพนันไว้ไม่ใช่เหรออย่าเว้ยถึงเขาจะเป็นนักแข่งตัวเก่งของทีมกระทิงหลิงเจิ้นตงจะได้แชมป์5สมัยแล้วไงฉันเฉินหวีก็ไม่แพ้เหมือนกันสองรอบหลังจะชนะเขาให้ได้
ทุกคนอยู่กับทีมมานานขนาดนี้ฉันจะให้คำตอบกับทุกคนแน่นอน
อ๋อ
นี่
นี่
หลังจากวันนี้ ทีมมิลานคงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นหลิงแล้วนี่คือเงินชดเชยทุกคนเอาไว้เถอะ จางฉือ นายก็เอาไปด้วยส่วนของบริษัทแท็กซี่เอาไป แบ่งพี่น้องคนขับแท็กซี่ด้วยนะ
โยเว้ยเธอทำอะไรเนี่ยพวกเราไม่ไปหรอกเงินนี่เราก็ไม่เอาด้วยทุกวันเธอดีกับเราขนาดนี้ตอนนี้มีปัญหาจะให้เราไปไหนได้ยังไง ใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
เงินนี่นะเราไม่เอาใครเอาก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายแล้ว
ใช่พวกเราไม่ไปหรอก ใช่พวกเราไม่ไปหรอกใช่
ใช่ จางฉือ ไอเนรคุณเอ้ยถ้าโยเว่ไม่เคยดีกับนายขนาดนี้ไม่รู้ว่าป่านนี้นายจะไปอยู่ที่ไหน
คุณเซินผมบอกแล้วว่าคนขับแท็กซี่พวกนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกมีรานยังต้องพึ่งพวกเราทีมแข่งอยู่ดีข้างล่างก็พวกคนขับแท็กซี่ทั้งนั้นก็แค่พวกชั้นล่างของสังคมที่เล่นยังไงก็ไม่เชื่อง
นายนี่มันอกตัญญูจริงๆเลยแค่นี้ก็ลืมบุญคุณซะแล้ว เอาเงินไปแล้วก็รีบไสหัวไปซะ
ใช่รีบไปเลย
พอเลยนะ พี่น้องแท็กซี่เขาก็ต้องกินข้าวเหมือนกัน
ฮะ
จางฉือ เอาเงินเร็วรีบไปเถอะ
เหรอเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ทีมกระทิงมาแล้ว ทีมที่แข่งรถที่เก่งที่สุดในประเทศ
บรรยากาศโคตรน่ากลัวสงสัยมาเล่นงานที่มิลานเต็มที่แน่
เซินโยเว้ยนี่แม่สาวน้อยออกมาหาฉันหน่อยสิ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัญญาพนันแล้วนะ โอ้ โอ้ คนสวยนี่โตขึ้นขนาดนี้แล้วเหรอ มาให้ลุงกอดหน่อย
คุณหลิง กรุณาให้เกียรติด้วยค่ะ ที่นี่คือสนามรอบคัดเลือกของอินบาบลุกเป็นการแข่งขันระดับโลกนะคะ
โอ้ ลุงก็ชอบนะเด็กแสบๆแบบเธอนี่แหละ เธอยังรู้ด้วยเหรอว่านี่มันระดับโลกเมื่อก่อนพ่อของเธอต้องยืมเงินลุงไป200 ล้านเพื่อประคองทีมแข่ง วันนี้ถ้าเธอแพ้ ไม่ใช่แค่ทีมแข่งแต่เป็นเธอด้วยต้องมาเป็นของฉันเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ทีมแข่งแต่เป็นเธอด้วย ต้องมาเป็นของฉันเหมือนกัน <laughs> พวกขี้ขลาดทั้งนั้น แค่ขับแท็กซี่เองคิดจะมาแข่งรถด้วยเหรอฮะ โอ้โห ดันมีจริงๆซะด้วยว่ะคนขับแท็กซี่อะฮะ <laughs> ไร้ค่า น่าอายจริงๆ
หลิงไทย เรายัง ไม่แพ้นะ มิลาน ไม่ยอมให้นายมาดูถูกแบบนี้หรอก
โอ้โห โยเวตัวน้อยโกรธแล้วล่ะสิ แต่ตามกติกาการแข่งแล้วสองสนามต่อไป พวกเธอต้องชนะให้หมดถึงจะถือว่าชนะ แถมลูกชายบุญธรรมของฉันหลินเจิ้นตง เขาน่ะแชมป์5 สมัยติดฮะ เป็นอัจฉริยะที่เก่งที่สุดรองจากจางฉือเลย เขามาแล้วพวกเธอจะชนะได้ไงกันอะ สนามเดียวเอง สองสนามต่อไป ถ้าพวกแกชนะได้แค่สนามเดียว ฉันก็ถือว่าแกชนะแล้ว ในสายตาของฉันน่ะพวกแกเนี่ย ก็แค่ขยะ
นี่แก
แชมป์5 สมัยเนี่ย มันเจ๋งมากนักเหรอ เรายังไม่แพ้เกมนี้เลย สนามนี้ฉันแข่งเอง จะชนะแกให้ดู
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ที่นี่คือสนามแข่งขันระดับโลก การแข่งขันรอบคัดเลือกอินบาลูของต้าเซีย ตอนนี้บรรยากาศตึงเครียดสุดๆ ทั้งทีมกระทิงและทีมมินล่าได้เริ่มการแข่งขันแล้ว ถ่ายทอดสดทั่วโลก เราได้มีเกียรติรับเชิญอดีตแชมป์โลก ประธานสมาคมแข่งรถต้าเซียน อาจารย์หวังจิ้งเซียงมาเป็นผู้บรรยายให้เราค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ทั้งสองทีมเข้าสู่การแข่งขันที่ดุเดือดถึงขีดสุดแล้วฝ่ายที่ได้เปรียบตอนนี้คือยมทูตแห่งทางโค้งหลิงเจิ้นตง เขาเก่งเรื่องใช้ลมท้ายสร้างมีดอากาศรบกวนคนที่พยายามจะแซงเขาในทางโค้ง เท่าที่ผมรู้มาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีใครแซงหลิงเจิ้นตงในทางโค้งได้เลย ตอนนี้เราเห็นเฉินวี่กำลังหาจังหวะทุกครั้งที่เข้าโค้งมากขึ้นเรื่อยๆ เข้าใกล้รถคันหน้าอีกนิดเดียว
ก็สามารถแซงได้แล้ว โค้งหน้านะต้องแซงได้แน่
พี่วีก็เข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว คราวนี้ต้องได้แน่
แซงไม่ได้หรอก เดี๋ยวรถคว่ำ